วันนี้นะครับจะพาไปชมบรรยากาศการจะส่งปลาบ้านลูกค้าครับ เป็นบ้านที่ อยู่ห่างจาก Thaicarp ไปทางโซนภาคเหนือนะครับ ตอนนี้เดินทางมายังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ เช่นเคยครับในการเดินทางครั้งนี้นะครับ ก็คือสมาชิกในครอบครัวของผม ลูกแล้วก็ ภรรยา เป็นอีกครั้งนะครับสำหรับการเดินทางขึ้นภาคเหนือ ซึ่งในครั้งนี้จะเป็นการไปจะส่งปลาบ้านลูกค้า เป็นบ้านหลังเดิมที่เคยไปส่งครั้งที่แล้วนะครับ ที่จังหวัดน่าน ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้นั่นจะเป็นการเหมือนเป็นการ ไปเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์นะครับ แต่ว่าเป็นการไปเที่ยวโดยที่ ไม่ได้ลงจากรถนะครับ และตัวผมและภรรยารวมถึงลูกชายนั้น ปลอดภัยจากโควิดทั้ง 3 คนนะครับ ซึ่งเรามีการตรวจเชื้อโควิดเป็นที่เรียบร้อยครับ ก่อนจะเดินทาง
ลูกค้าไปเห็นมันก็อยากได้เต่าก็เหมือนกันนายมันก็ไปร้องเอา ไม่มาโอ้ย
ไปส่งธุระบ้านลูกค้า ผมไปนะที่น่านที่บ้านเขาเนี่ย ไม่ได้เปิดแอร์เลยปิดแอร์เลยนอนอ่ะ
มี
ที่บ้านเขาอ่ะ
คนเขาลูกน้องฉันเข้าไปอ่านเขาบอกมีคนคอมเมนต์บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ภูเพียงไม่มี
หนาว ห้อง
ใช่ไหม
ในวันนี้นะครับมีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับเดินทางมาเคลียร์งานที่ บริษัทที่ในกรุงเทพนะครับแล้วก็ให้เกียรตินะครับแวะเข้ามา เยี่ยมชมปลาที่ฟาร์ม Thaicarp นะครับ ไม่พอครับช่วยอุดหนุนแล้วก็จบปลา ไปอีกหนึ่งชุดครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ มหาเศรษฐีที่ จังหวัดน่านครับโดยที่ เอาปลาหนึ่งตัวที่ผมมีความชื่นชอบมากที่สุดในฟาร์มนะครับปลาตัวนี้เป็นปลาที่ผมชอบที่สุดในฟาร์มณเวลานี้นะครับก็คือซันเก้จากสกายฟิชฟาร์มตัวนี้นะครับอายุ4ขวบ มีหุ่นอวบอ้วนนะครับมีโครงสร้างที่หนา body หนาแล้วก็ปลาตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นปลาที่ผมตั้งใจไว้ที่จะใช้สำหรับงานประกวดปลาในครั้งต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ ลูกค้าให้ความอนุเคราะห์ในการรับเลี้ยง เจ้าอ้วนตัวนี้ไปนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้ามาณที่นี้ด้วยครับ ไปอยู่น่านนะลูก นอกจากซันเก้ตัวนี้ครับก็จะมีปลาอีกชุดหนึ่งนะครับที่เป็นปลาชุดโปรดของผมนะครับก็คือตันโจชุดนี้ครับเป็นตันโจโคกุจาก อิซ่าค่อยฟาร์มนะครับเป็นปลานิไซที่เป็น top grade นะครับมีไซส์ตอนนี้ประมาณที่60เซนขึ้นไปนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ลูกค้า ท่านนี้นะครับก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับในการ เลือกซื้อปลาในชุดนี้ไปอีก3ตัวนะครับสำหรับตันโจโคกุซึ่งปลาชุดนี้นะครับผมนำเข้ามาเพียงแค่10ตัวนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เหลืออยู่เพียงที่ฟาร์มเพียงแค่7ตัวนะครับสำหรับปลาที่เป็น top grade ในส่วนของตันโจโคกุนะครับ สำหรับราคาปลาตันโจโคกุชุดนี้นะครับตกอยู่ที่ตัวละ 150,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3:30 นะครับผมตื่นมาตั้งแต่ตี 1มาแพ็คปลานะครับซึ่งในวันนี้เราแพ็คปลาทั้งหมด8กล่องนะครับจะมีอยู่1กล่องที่เป็นปลาไซส์ใหญ่ก็คือใช้เป็นไซส์90เซนที่เหลือนั้นจะเป็นไซส์80เซนทั้งหมดนะครับซึ่งกล่องทั้งหมดนี้นะครับจะยัดเข้าไปที่ท้ายรถ Fortuner ของผมนะครับ ตัวนี้เป็นคาราชิไซส์70เซนนะครับส่วนตัวนี้เป็นซันเก้ไซส์85เซนครับ พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันครับ มาถึงจุดหมายปลายทางไปที่เรียบร้อยครับ หลังจากที่ขับรถจากกรุงเทพนะครับออกจากที่รังสิตมาตั้งแต่ตี 4นะครับมาถึงที่นี่ก็ประมาณเที่ยงนะครับที่จังหวัดน่านนะครับรถมาประมาณ680กิโลโดยประมาณนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละกล่องนั้นใส่น้ำมาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะยกได้คนเดียวครับระหว่างนี้กำลังรอพี่ๆที่นี่นะครับมาช่วยยกนะครับ ระหว่างนี้นะครับขออนุญาตเดินสำรวจบ่อก่อนครับ พอมาถึงนะครับก็เห็นว่า ตัวบ่อนั้น มีความน้ำเขียวนะครับตอนนี้เกิดเหตุการณ์น้ำเขียวเพราะว่า ท่านเจ้าของบ่อได้แจ้งมาแล้วครับว่าตอนนี้หลอด UV ขาดนะครับ แล้วบ่อนี้นะครับเป็นบ่อกลางแจ้ง ก็จะมีผลทำให้เกิดเหตุการณ์น้ำเขียวได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวซื้อหลอด UV มาติดแค่ 2-3 วันก็กลับมาใส่ปิ้งเหมือนเดิมครับ มาที่นี่นะครับต้องมาชม วิวตรงมุมนี้นะครับ มองออกไปเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็น ทิวเขานะครับ ลองเอาโดรนขึ้นบินสำรวจพื้นที่นะครับวันนี้ ได้เจอกับดอกทานตะวันนะครับ แล้วก็ ดอกอะไรไม่ทราบครับที่ปลูกไว้บริเวณนี้นะครับไม่ทราบว่าเป็น ในส่วนของอาหารสัตว์หรือเปล่านะครับที่นี่นั้นมีการเลี้ยงสัตว์หลายชนิดนะครับและหนึ่งในนั้นก็มีควายด้วยนะครับมีควายเผือกด้วยและนี่คือแอ่งน้ำของควายเผือกที่มาเล่นนะครับ ลักษณะ location ของบ้านลูกค้านะครับอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับซ้ายมือนั้นคือหมู่บ้านคนในฝั่งขวามือนั้นเป็นพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ของลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับอยู่บนพื้นที่หลายร้อยไร่นะครับเรียกได้ว่า ภูเขาทั้งลูกครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีน้ำนะครับล้อมรอบเป็น location ที่เหมาะเจาะมากครับ ท่านเจ้าของที่นั้นหา location ได้สุดยอดมากๆครับ การที่จะข้ามมาฝั่งนี้คือต้องผ่านสะพานเข้ามาครับต้องข้ามสะพานเข้ามาถึงจะเข้ามาที่นี่ได้ สถานที่แห่งนี้เหมือนกับคล้ายๆกับเหมือนเป็นเกาะครับ โดยมีแม่น้ำน่านล้อมรอบนะครับ ตอนนี้ มีคนมาช่วยยกปลาแล้วครับ เดี๋ยวเรา ทำการนำปลาแช่ถุงปรับอุณหภูมิเช่นเคยครับ ตอนนี้ได้ทำการปล่อยปลาลงบ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับปลาทุกตัวนั้นก็ สุขภาพแข็งแรงทุกตัวนะครับ สดใสร่าเริงแล้วก็ตอนนี้เด็กๆกำลังเข้าไปสำรวจบ่อใหม่แต่ว่าก็อย่างที่แจ้งขั้นต้นครับตอนนี้บ่อนั้นมีการเขียวนะครับจากพวกสาหร่ายเซลล์เดียวที่มีการเจริญเติบโต ทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นปลานะครับซึ่ง การที่น้ำเขียวแบบนี้นั้นไม่ได้มีผลอะไรกับปลาเลยครับกลับกลายเป็นว่าปลาเนี่ยชอบซะด้วยซ้ำไปครับแต่ไม่ดีกับเจ้าของปลาครับเพราะว่าเรานั้นไม่สามารถมองเห็นความผิดปกติต่างๆในตัวปลาได้นะครับแต่ตัวปลาชอบครับน้ำแบบนี้ อย่างที่แจ้งครับเดี๋ยวติดหลอด UV ครับ 2-3 วันก็กลับมาใส่ปิ้งเหมือนเดิมครับ สำหรับบ่อนี้นะครับไม่เป็นปัญหาครับ และรอบนี้นะครับผมได้เตรียมวัสดุกองเสริมให้กับเจ้าของบ่อด้วยเดี๋ยวน้ำก็คงจะใส่ในไม่กี่วันนี้ครับ ฟงฟงขอปิดประตูหน่อยนะฟงฟง ฟงฟงครับ ขอปิดประตูได้ไหม ขอปิดประตูหน่อยนะ โอ้ยสีสวยจังเลย
สีสวยด้วย
สีสวยตัวแสบสีสวย
สีสวย
นกแก้วของชัวชื่ออะไร
ไม่โดนหลี
มิโดริแล้วตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ฟงฟง
อ๋อน้องฟงฟง ไม่ได้เอามิโดริมาด้วยเนาะ ลืมปะ
ลืม
ลืมเอามา อ๋อเป็นเพื่อนกันแล้วครับ อ๋อสองคนเขาเป็นเพื่อนกันแล้ว ฟงฟงสงสัยไงว่าเอาอะไรไปบินบนฟ้าเสียงดังๆ มันคืออะไรครับ
โดน
อ๋อฟงฟงไม่ต้องสงสัยนะ นกแก้วตัวนี้นะครับปกตินี้จะมีความดุร้ายมากครับสำหรับใครที่เป็นหน้าใหม่ที่เข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะครับโดนกัดจับครับแต่ในวันนี้ เราเป็นเพื่อนกับฟงฟงแล้วครับ ในการเดินทางมาที่บ้านลูกค้าในครั้งนี้นะครับผมนั้นมาถึง บ้านลูกค้านั้นก่อนลูกค้าอีกครับตัวลูกค้านั้นตอนนี้กำลังทำการเดินทางมาที่นี่นะครับซึ่งตอนนี้ก็เย็นแล้วครับก็เลยขออนุญาตนะครับพาครอบครัวนั้นออกมาทานข้าวในตัวเมืองน่านครับ สวยไหมครับ น้องโชว์ มาส่งปลาคาร์ฟแล้วมาดูปลาคาร์ฟคนอื่นเหรอ ใช่ว่า ก็พายเรือข้ามฟากปะ
เขาเรียกว่าค่ะ
มาถึงเหนือแล้วเนาะอันนี้ เรียกเขาว่าอะไรขันโตกอ่ะ ขันโตก
ขันโตกค่ะ
ขันโตก
ลองชิมลองชิม
ขออนุญาตชิม อะไรนะน้ำพริกหนุ่ม ดูดิว่ามันจะแตกต่างจากตอนที่กินที่ กรุงเทพไหม อร่อยว่ะอร่อยจริงด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะวันนี้มาพามากิน อาหารที่ร้านอะไรนะ เฮือนอะไรนะ
เรือนเจ้านาง
เฮือนเจ้านาง นี่ มาเหนือมันต้องกินอะไรเนี่ย ไส้อั่ว ลาบคั่ว น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอะไรนะ
อันนั้นไม่แน่ใจอ่ะ
น้ำพริกอะไรวะ
ไม่น้ำพริกอ่องมันต้องมะเขือเทศป่ะอันนั้นมัน
น้ำพ ริกอ่องป่ะ
ไม่แน่ใจอันนั้นไม่รู้
ไม่จะขอลองชิมหน่อยดิ โอ้
อ๋อแต่นะมันจะมีอยู่ในเมนู
อร่อย
พริก
อร่อย ขออนุญาตทานข้าวครับ
อ๋อน้ำพริกอ่องถูกแล้ว
ตื่นเช้ามาอีกวันครับ ที่จังหวัดน่าน ถึงจะเป็นเดือนเมษายนนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับที่ตื่นขึ้นมานี่ประมาณสัก 7 โมงเช้านะครับ อากาศเย็นสบายมากครับขออนุญาตนั่ง สูดโอโซนสักนิดหนึ่งครับ สุดยอดครับ บรรยากาศชิลๆนะครับเย็นสบายๆตื่นเช้ามา ก็จะเหมือนกับ คลิปที่แล้วนะครับที่ผมเคยลงไว้ในการจะส่งปลา ที่น่านในครั้งที่แล้วครับกับตอนนี้ ความรู้สึกนั้นแทบไม่แตกต่างกันเลยครับ แล้วเราไปดูเด็กๆนะครับที่มีการรวมปลากัน ดูซิว่าเด็กๆนั้น จะมีอาการเป็นยังไงนะครับ มาถึงบ่อก็ มีคนมาต้อนรับเลยครับน้องฟงฟงนะครับจากที่ในตอนแรกนั้นกัดผมนะครับตอนนี้ฟงฟงนั้น เป็นเพื่อนกับผมแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าฟงฟง ตอนนี้นะครับปลาของเราทุกตัวนั้น สุขภาพแข็งแรงทุกตัวครับปลาก็ ว่ายน้ำนิ่งๆนะครับกับตอนเช้าๆอากาศเย็นๆนะครับ แต่ว่าปลาทุกตัวนั้น ครีบว่ายนั้น กลางครับครีบว่ายกระโดงหลังแล้วก็ การ active ของปลานั้นปกติทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปลาใหม่ปลาเก่านะครับตอนนี้ปลาทุกตัวนั้นคือว่ายตอดอาหารโน่นนั่นนี่นะครับตอนนี้เนื่องจากว่าปลานั้นไม่ได้กินอาหารมา เพราะว่ามีการอดอาหารเพื่อที่จะรอลงปลาใหม่นะครับในส่วนของปลาใหม่ที่จะเดินทางมานั้นก็ไม่ได้กินอาหารเช่นกันทำให้ตอนนี้ เด็กๆทุกตัวนั้น หิวอาหารมากๆนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็ได้แจ้งกับท่านเจ้าของบ่อนะครับว่าสามารถฟีดอาหารได้เลยแต่ว่าอาจจะให้เล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ให้เยอะนะครับ พอตอนนี้เด็กๆนั้น หิวมากครับ นี่ครับ สังเกตตัวโปรดของผมมาแล้วครับ ว่ายน้ำแข็งแรงปกติดีนะครับกับปลาไซส์85 เซน หลังจากเดินทางไกลมาจากกรุงเทพนะครับมาถึงที่น่าน เขาก็มีความหิวอาหารนะครับเพราะว่ามีการอดอาหารมาและด้วยความที่เขาเป็นปลาไซส์ใหญ่นะครับปกตินี้ กินแหลกครับปลาตัวนี้กินเก่งมากครับ เด็กๆวันนี้นะครับทุกตัวจะได้ทานอาหารกันแล้ว
เป็นอะไรกับมันคือเป็นอะไรกับอันนี้เหรอคะ
ในครั้งนี้อย่างที่แจ้งขั้นต้นครับเรามีการจัดส่งตันโจมา3ตัวนะครับนี่ก็คือ1ใน3นะครับ หิวอาหารนะครับหาตอดใบไม้นะครับ และนี่ก็เป็นตันโจตัวที่2นะครับ เป็นตันโจจากอิซ่าค่อยฟาร์ม ว่ายหาอาหารเช่นกันครับ และนี่ก็เป็นตันโจตัวที่3ครับ ก็สรุปนะครับในครั้งนี้ เด็กๆทุกตัวก็สมบูรณ์และก็แข็งแรงทุกตัวครับ และตัวนี้นะครับ Silver Fox Gen 2 ครับ เป็นปลาที่ผมมาส่งครั้งที่แล้วครับนี่ครับลักษณะของปลาที่ไม่ได้เจ็บป่วยเจ็บไข้นะครับจะมี หาวนะครับครีบว่ายกลางกระโดงหลังกลาง ว่ายเดียวกันที่แบบว่าสะบัดปลายหางนะครับชิวๆอันนี้คือปลาที่มีสุขภาพที่ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ตามมาด้วยซันเก้ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาส่งนะครับ จากตอนแรกนะครับที่ตั้งใจว่าจะมาอยู่กับเจ้าของบ้าน2วันนะครับ ด้วยภารกิจโน่นนั่นนี่นะครับทั้งในส่วนของปลาที่เพิ่งปลดกักจากกรมประมงนะครับก็เลยต้องขออนุญาตเท่าเจ้าของบ้านนะครับ ขออยู่ด้วยแค่1คืนนะครับในวันนี้ ต้องทำการลาจากกันนะครับ คิดถึงมากๆครับถ้ายังไงเป็นไปได้นะครับ ก็คงจะขออนุญาตท่านเจ้าของบ้านครับ มาเยี่ยม มาชมถึงจะไม่ได้มาส่งปลาก็จะขออนุญาตนะครับมาเยี่ยมชมแล้วก็มานอนด้วยหลายๆคืน ดังที่ตั้งใจไว้นะครับ อยากจะเที่ยวน่านมากๆนะครับแต่ว่าด้วยภารกิจที่รับผิดชอบนะครับมันมีอะไรหลายอย่างทำให้ไม่สามารถที่จะอยู่ที่เมืองน่านได้มากกว่า1คืนครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวในครั้งหน้านะครับจะพามาเที่ยวเมืองน่านอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสนะครับ ได้ยินมาว่าที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ